ชอบช่วยเหลือคน ไม่เคยดูถูกคนนะคะขอบคุณมากเลยคุณขวัญบอกว่าค่ะฟังแอดย่าคุยแล้วได้พลังบวกของชีวิตคุณย่าช่วยเพิ่มพลังทัศนคติที่ดีงามสู่สังคมขอบคุณค่ะแอดย่าก็เป็นคนจริงๆอะเนาะแอดย่าเป็นคนจริงเป็นคนตรงนะคะแอดย่านะคะก็เป็นที่รักนะคะของผู้ใหญ่นะคะแอดย่าไม่ได้ใช้ตำแหน่งแอดย่าใช้ เข้าไปหานะคะถ้าเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่มานะคะแอดย่ายกมือไหว้ นะคะ แล้วก็แนะนำตัวเองเสิร์ฟน้ำใครจะไม่กล้าเข้าหาผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่แอดย่ากล้าเข้าหาแอดย่าเป็นตัวแทนอำเภอถ้ามีงานวันแม่รัฐมนตรีมา ผู้หลักผู้ใหญ่มาแอดย่าได้รับการแต่งตั้งแอดย่าเป็นประธานแม่บ้านตำบลด้วยนะคะแล้วก็เป็นกรรมการของอำเภอแล้วก็จังหวัดนะคะ แอดย่าจะได้รับการแต่งตั้งให้ต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้กลับแอดย่าไม่ได้เข้าเต็นท์ของตัวเองด้วยค่ะ ระดับรัฐมนตรีผู้ว่ายังตักข้าวให้เรากินเลยนะคะเขาจะรักแอดย่าและแอดย่าขอโครงการแอดย่าไปนั่งขอโครงการจังหวัดแอดย่าให้ทุกหมู่บ้านนะ แอดย่าเห็นแล้วนะเพราะเมื่อก่อนแอดย่าไม่เป็นไรแอดย่าทำไมเขาไม่ทำอย่างงู้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ไม่กี่วันนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านอีกบ้านนะคะเขาบอกนะคะเขาจะมีการเลือกตั้งไม่นานแล้วนะคนนี้เก่งสุดนะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะบ้านบ้านใกล้นี่บอกนะชี้ให้ผู้ใหญ่บ้านที่นี่บอกนะ แต่แอดย่าไม่เอาแอดย่าไปมอบทุนการศึกษาเป็นตัวแทนลูกมีคนมาถามแอดย่าเขาเขาว่าแอดย่าจะลงนายกนะคะแอดย่าบอกแอดย่าไม่เล่นนะคะแอดย่าขอเป็นแอดย่านะคะเป็นย่าของหลานสี่สี่คนนะคะ เป็นลูกของสี่คนนะคะลูกชายสองสะใภ้สองนะคะแล้วก็เป็นภรรยานะคะของคุณข้างกายแล้วก็เป็นคุณคุณแม่ของลูกแล้วก็เป็นคุณลูกของคุณแม่นะคะแค่นี้ พอนะคะ ตื่นกี่โมงนะคะหลับกี่โมงวันนี้อยากกินอะไรวันนี้ไม่ไปบ้านลูกนะ นะคะลูกก็ไม่รอเดี๋ยวนี้ลูกแอดย่าให้ลูกทำงานเป็นตั้งแต่เด็กลูกเป็นลูกจ้างแอดย่านะคะสมัยก่อนแอดย่าจากกรรมกรพ่อเขาก็เป็นคนรับเหมาก่อสร้างนะคะ ลูกไม่ได้เรียนนะตอนนี้ลูกกำลังเรียนนะคะกำลังเรียนนะคะเรียนทั้งสองคนนะคะคนหนึ่งเรียนคนโตเรียนบริหารธุรกิจนะคะเรียนทางทางออนไลน์เนาะเขาเรียกและคนคนน้อยนะคะ จะเรียนนิตินะคะพี่ชายเขาอยากให้น้องเป็นทนายความนะคะ <laughs> เพราะว่าเราเคยโดนเอาเปรียบนะคะแอดย่าไปค้ำรถให้เขานะคะแอดย่าโดนฟ้องนะคะ จากนะคะที่เซ็นแก๊กเดียวนะคะ คนนั้นเป็นหนี้ไม่กี่หมื่นเอารถไปคืนอีกต่างหากที่ ขอนแก่นหรือเปล่านะคะ แต่นะคะเราไม่รู้เรื่องกฎหมายนะคะศาลใบอะไรมาเราไม่รู้นะคะแอดย่าก็ไม่ได้อยู่ตอนนั้นเดินทางไปนะคะไปกับกับสามปีเนาะ ก็เดิน ยึดทรัพย์นะคะขายทอดตลาดนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นเรือนหอลูกบ้านสวนที่แอดย่าไปปลูกสามล้านนะคะ เป็นเรือนหอแล้วก็เป็นบ้านลูกหลังแรกนะคะ เขาเขาประมูลไปแค่หกแสนขายขาเขาขายให้เราหกล้านนะคะนี่คือนะคะแต่เขาเป็นนะคะ อัยการที่ปรึกษาอัยการเด็กนะ จังหวัดโน่นอะค่ะแล้วก็เป็นทนายความนะคะทนายแอดย่ายังไม่รู้ว่าแอดย่าเป็นใครนะคะเขาไม่ถามนะคะรู้แต่ว่าเป็น เป็นลูกของลูกชายแล้วก็เป็นแม่ยายของคุณหมอนะคะเขารู้แค่นั้น แต่คนที่เขาซื้อที่แอดหอมไปและเขาเป็นทนายก็ให้เขาเองเขารู้ว่าแอดย่าไม่รู้ได้ยังไงแอดย่าเรียนจบถึงมหาลัยแม่ฟ้าหลวง นะคะแล้วก็นะคะเป็นผู้บริหารของบริษัทกิฟฟรีไม่รู้ได้ยังไง ทนายนี่นะเป็นทนายคุณต้องรู้หมดนะคุณไม่ถามฉันว่าฉันเป็นใครนะคะแต่คุณพูดอย่างนี้แอดย่ายังคิดในใจนะ แต่เขาทนายคนนี้เขาก็เคยนะคะเขาเป็นเคยทำงานธนาคารและเขาก็โดนโดนโดนโกงเหมือนกันนะคะ โดนโดนนี่แหละยึดทรัพย์นี่แหละก็คือเขาขายอะไรนะสังหาริมทรัพย์นะคะ เขาโดนเสียเงินไปเยอะเขาก็เลยเรียนเรียนทนายนะคะเขาอายุแก่กว่าแอดหอมนะนะคะทนายคนนั้นเป็นคนกรุงเทพโน่นนะคะ เขาแก่กว่าแอดหอมนะคะ <laughs> น่าจะแก่กว่านะ นี่แหละคือบทเรียนราคาแพงนะคะวันนี้แอดย่านะคะก็ตั้งแต่เติบโตก็ได้บทเรียนหลายอย่างนะคะวันนี้ถึงเข้าใจคนที่เคยลำบากนะคะแอดย่าไม่เคยทับถมใครและไม่เคยดูถูกใครนะคะเหมือนพี่วันชัยนะคะพี่วันชัยยังไม่รู้นะคะแม้แต่ลุงป้ายังไม่เคยรู้แม้แต่ยูทูบเบอร์ที่นั่นยังไม่รู้นะคะว่าแอดย่าเป็นใครนะคะแล้วก็อีอีหน้ากากนะคะกับไอ้ด่างนะหมาด่างนะคะแล้วก็ไอ้พวกนั้นแหละไอ้พวกเป็ดเป็ดตอนนี้มันกัดกันแล้วนะมันว่าแอดย่านะคะ เป็นอะไรนะก่อนเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะคะรถแดงถามหานะคะ แอดย่าแอดย่าเคยไปเชียงใหม่ลูกสะใภ้แอดย่าไปเรียนหกปีลูกชายแอดย่าไปเปิดร้านทาโกยากิแปดสาขาห้างดังของเชียงใหม่นะคะคนเราอย่าดูถูกคนอื่นนะคะแอดย่าไม่เคยดูถูกใครเพราะชีวิตแอดย่าเกิดมาไม่ใช่จะมาดูถูกใครนะคะ แอดย่าก็เลยมีความสุขวันนี้แอดย่าหอมนะคะ ขอเป็นคนแก่นะคะที่มีคุณภาพนะคะและมีความสุขนะคะตลอดไปนะคะ เอฟ ซี จริงๆนะคะจะเป็นคนอายุแปดสิบที่เต้นเต้นนะ <laughs> คุณขวัญดูไว้นะแอดจำคำแอดย่าไว้แอดย่าต้องเห็นราชนีลูกทุ่งของเมืองไทยคนใหม่นะคะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะอีกกี่ปีลองนับดู <laughs> ยี่สิบปีตอนนี้หนูอายุสิบสามนะคะ ว่าไหมว่าไหมคุณ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยนะคะ สาวน้อยของเราน่ารักมากเลยเมื่อเช้าแอดย่าเอาเอาเอาที่น้องนะคะ ที่น้องไปเล่นกับเพื่อนนะ เอฟ ซี บอกว่าไม่ใช่น้องนะคะ คุณ เอฟ ซี เอ้ยนะคะ น้องน่ารักนะคะ ย่าดีใจนะคุยไปแล้วสนุกนะแอดย่าคนชอบสนุกนะคะ ยิ่งเห็นหน้าสาวน้อยตาแป๋วนะคะเมื่อเช้ามีคนมาคอมเมนต์คนไหนน้องต้นข้าววันนั้น แสดงว่าเขานะคะไม่ไม่ใช่ เอฟ ซี นะคะบางคนเขาไม่ได้เข้ามาดูเนาะทำไมแอดย่าลงแต่ต้นข้าวต้นข้าวต้น <laughs> เขาก็เลยมาดูกันใช่ไหม <laughs> อุ้ยเด้อค่ะ คนอะไรนะคะ วันนี้หนูโชคดีนะคะ โชคนะคะ มหาลาภมหาโชคนะคะ ก็คือได้เจอนะคะ ครูดีนะคะเขาเรียกว่าถ้าเจอครูดีให้จดจำนะคะ เจอเพื่อนดีให้จดจำนะคะ เจอมิตรดีให้จดจำด้วยค่ะ นะคะ จะไม่ทิ้งนะคะ คนที่อยู่เคียงข้างยามลำบากนะคะ วันนี้นะคะ ธิดาน้อยของเราเจอคุณนิวนะคะ แล้วก็เจอพระอาจารย์นะคะ หลายคนนะคะ จริงๆนะคะ ไม่น่าที่จะไปคอมเมนต์นะคะ มีมีคอมเมนต์บอกว่าที่น้องใส่นะคะ ใส่ในชิงช้าสวรรค์น้องใส่อย่างนั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอกงานโรงเรียนนะคะ เหมือนลูกน้อยเด็กน้อยเขายังใส่นะคะมาคอมเมนต์ว่าน้องเมื่อคืนน้องว่านะ ว่าน้องใส่ชุดนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ไอเซลบอกว่าถ้าน้องถ้าหนูใส่เหมือนแดนเซอร์นะคะพ่อพ่อแม่แม่จะว่าหนูไหมนะคะ โอ้ยนะคะ หนูอ่านนะหนูฉลาดนะคะ หนูอ่านทุกอันเลยไอ้ย่าร้อนแล้วนะคะหาอะไรมัดผมก่อน ไอ้ย่าสระผมใหม่นะคะเพิ่งสระผมได้วันนี้นะคะ ใช้มือเดียวนี่แหละค่ะไม่ใช้ไม่ใช้คนข้างกายนะคะ แต่เขาก็ล้างถ้วยทำอะไรให้หมดอะค่ะไอ้ย่าก็ นะคะ มันคนเคยทำงานเนาะมันอดไม่ได้นะคะ ที่จะทำงานหรอกนะคะ คุณ เอฟ ซี มันอดไม่ได้นะคะ เราคนทำงานเนาะ <laughs> แอดยาก็นะคะ เนี่ยยังเจ็บอยู่เลยนะคะ แต่ก็ดีละนะคะแอดย่าใส่แต่ยาหม่องนะลูกนะคะ คนข้างกายให้ไปหาหมอก็ไม่ยอมไปเป็นคนกลัวหมอนะคะ นี่นะคะ เป็นคนกลัวหมอนะคะ เนี่ยค่ะ นี่บ้วมยังไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะเปลี่ยนก็หลายตังค์อยู่ใส่แบบนี้เลย <laughs> แอดย่าไปโดนอะไรไม่รู้หนีบแรงนะเนี่ยนะคะบวมเลยนะคะนะคะ ทองแปลงอยู่นะคะ เดี๋ยวรอได้ทางตังค่าแชร์ก่อนเล่นแชร์นะคะ <laughs> เล่นแชร์เดือนละหมื่นนะคะ ดอกเยอะมากเลยนะ แต่แอดย่าไม่เปียนะคะ เป็นแม่ค้าด้วยกันนะคะ ไว้ใจกันได้นะคะ จริงๆนะคะเนาะคนเรานะคะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเหมือนหนูชอบร้องนะคะ คนเรานะคะ ยามขึ้นก็อย่าหลง ยามลงก็อย่าท้อแอดย่าเตือนตัวเองเสมอนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ